สำหรับองค์นี้ก็ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะพุทธศิลป์ นะครับก็ บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย นะฮะ ฐานล่างบุ๋มฐานสิงคมชัดนะฮะเส้นชายจีวรชัดเจน พระพักตร์เป็นผลมะตูมคล้ายๆกับผลมะตูม นะฮะหน้าอกหรือพระโอฬาได้ผึ่งผายซอกแผงลึกนะตามซอก ก็ มีรอยร่องรอยของ ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นฝ้าขาวค่อนข้างจะหนา นะครับ มองจากด้านหน้าก็เห็น จุดดำ นะฮะสีน้ำตาล นะฮะ ดำๆแบบนี้อาจจะเป็นลักหรืออาจจะเป็นมวลสารก็ได้เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศซุ้มด้านหลัง นะฮะเป็นอักษรจีน นะฮะมงคลนะครับ ก็ เป็นการสร้างเพื่อที่จะนำไปให้ คนที่ค้าขาย นะฮะ กับประเทศจีนนะฮะหรือคนจีนหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือพ่อค้าคหบดี ทั้งสยามประเทศทั้งประเทศจีนนะฮะเพื่อนำไปใช้บูชานะฮะ พระที่มีตัวอักษรจีน นะฮะด้านหลังนี้นะฮะนัยยะก็คือบ่งบอกถึงความ มั่งคั่งในการค้าขาย นะฮะ โชคดีรุ่งเรืองในทางด้านการค้านะครับก็ ใครที่มีอาชีพ เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทำธุรกิจนะฮะก็มีไว้บูชาก็ น่าจะโอเคนะครับก็ขอให้เพียงเมื่อบูชาแล้วขอให้อยู่ในศีลนะฮะแล้วก็ถ้าใครสวดชินบัญชรได้ก็ยิ่งดีนะครับ ตามร่องรอยในตัวหนังสือนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมด นะฮะงอกเต็มไปหมดด้านหลังก็มีรอยหนอนต้นรอยปรินะฮะเห็นมวลสารที่เทาๆตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกัน นะครับมีจุดดำนะฮะ จุดแดงนะฮะ ก็ น่าจะมีมวลสารเยอะพอสมควรนะครับ ขอบนะฮะ มีร่องรอยของการปริแยกรอยสไลด์นะฮะสังเกตได้จากมีสีขาวๆของปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมเต็มไปหมดหนาเตอะเลยนะฮะ หนาเตอะเลยด้านข้างนะฮะก็ทูตรงพระเกศนี่ พุทธศิลป์จะอ่อนช้อยงอนเข้าไปนะฮะแล้วก็ผ่านซุ้มทะลุออกข้างนอกนะฮะ ตรงหน้าอกนะฮะก็เห็นร่องสังกติมาถึงตรงหน้าท้องนะครับ เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนองค์นี้ไม่เห็นหูนะฮะไม่เห็นหู นะฮะแต่ด้านฐานล่างเนี่ยก็มีรอยบุ๋มอันเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ในยุคปลาย นะครับ ลองดูอีกด้านก็เช่นเดียวกันนะฮะเห็นรอยบุ๋มที่ฐานล่างนะฮะเห็นพระบาทนะตรงนี้เห็นนะฮะพระลูกพระบาทนะเห็นสันแข้งคมชัดเส้นชายจีวร หน้าอกนูนสวยวงแขนสวยนะฮะ พระศอหรือลำคอนี่งอนนะฮะงอนสวยไปที่พระ ตรงคางนะฮะจากพระพักตร์ขึ้นไปศีรษะนะ ฮะแล้วก็เป็นพระเกศงอนเข้าไปนะฮะแล้วก็ทะลุออกนอกซุ้ม ตามขอบต่างๆนะฮะในส่วนที่ต่ำเนี่ยก็จะเป็นมีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะฮะ นะครับ เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกันนะตาม นะมีปูนงอกขึ้นมาเต็มหมด ส่วนขอบข้างนะฮะก็มีรอยสไลด์ของมวลสารนะฮะแล้วก็มีปูนงอก ขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ มาดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับ อันนี้เป็นพระพักตร์นะฮะพระพักตร์ ฮะก็ รูปพระพักตร์ก็ มีมวลสารแล้วนะฮะนะครับอันนี้สีดำๆนะฮะอาจจะเป็นลัก นะหรืออะไรที่ถูกเผาไฟนะฮะเป็นชิ้นส่วนหรืออาจจะเป็นพวกว่านนะครับ อันนี้ก็เป็นผลึกที่มาต่างหากนะฮะ มาต่างหากน่าจะเป็นพวกมวลสารที่มีเนื้อหาแตกต่างกับเนื้อหาหลักในองค์พระนะครับส่วนจุดขาวๆนี่เต็มไปหมดนะฮะ ก็คาดว่าจะเป็นผงพุทธคุณนะฮะผงพุทธคุณนะครับ พระเกศนะฮะพระเกศนะฮะงอนขึ้นไปตรงซุ้มนะฮะพอตรงซุ้มออกไปนะฮะ ตามผิวข้างล่างเนี่ยตามนอกซุ้มก็มีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะฮะที่เราเห็นเป็นฝ้าขาวๆนะฮะ เห็นตรงนี้มีจุดทองอยู่จุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราขยายไปดูเลย นะ จุดแสงวาวแวววาวเหมือนโลหะ นะฮะเราก็ขยายดูว่าเป็นโลหะอะไร นะฮะ อันนี้เป็นอิฐแดงนะฮะอิฐแดง อันนี้ชัดเจนว่าเป็นทองคำนะฮะ ชัดเจนว่าเป็นทองคำสรุปว่าองค์นี้มีทองคำแล้วนะฮะ นะครับอันนี้เป็นรอยปูที่งอกขึ้นมานะฮะอันนี้ตามขอบที่เป็นลักกันเดิมนะลักเก่านะฮะ ครับ ดูผนัง ตามพื้นผนังข้างในบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นอิฐแดงนะฮะ นี่สีดำๆนะฮะ อันนี้ไม่ทราบเป็นอะไรนะฮะ อาจจะเป็นโลหะอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะอาจจะเป็นโลหะจุดนี้จุดด้วยนะฮะ ก็อาจจะเป็น ไม่เหล็ก ไม่แร่เหล็กนะฮะก็เป็นพวกตะไบเงินตะไบทอง หรือทรายเงินทรายทองนะฮะ นะครับ ก็โอเคนะถ่ายรูปไว้รูปหนึ่งนะฮะ คราวนี้มาดูด้านในก่อนดีกว่านะฮะจะได้ถ่าย ดูองค์พระนะฮะจะได้ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้นะฮะ แต่กี้เราถ่ายตรงพระพักตร์แล้วนะคราวนี้จะมาไล่ตรงพระอุระหรือหน้าอกบ้างนะฮะ ก็สังเกตว่า มี ตามซอกนี่มีปูน ขึ้นหนางอกขึ้นมาหนานะตรงหน้าอกนะฮะก็มีมวลสารหลากหลายนะฮะ มีมวลสารหลากหลาย นะฮะมีมวลสารหลากหลายนะฮะ สิ่งที่ แตกต่างจากเนื้อพระคือพวกขาวๆแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็เป็นขาวอีกแบบขาวแบบไม่ใช่ปูนงอกนะฮะขาวอีกแบบนะฮะ ตรงพระคุณตรงหน้าท้องหรือพระนภีนะฮะก็มีรอยตะปุ่มตะป่ำบ่งบอกถึงความเก่า นะการงอกของผิวการยุบของผิวพระนะฮะตามแบบนี้นะฮะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน ตรงซอกแขน ซอกแขนซอกรักแร้นะฮะ จะเห็นว่า มาซูมดูอย่างนี้จะเห็นร่องรอยของปูนงอกชัดเจนเลยนะฮะ ทางด้านสุกก็หนานะฮะหนาขึ้นมาหนานะฮะ ภาษาศัพท์วิชาการ นะฮะ ก็เรียกว่าอาราโกไนท์นะในส่วนที่ต่ำๆนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นมวลสารชนิดหนึ่งฮะเป็นก้อน แยกออกมานะฮะ นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านในก็ยังพอเห็นสีแดงๆของอิฐแดงนะฮะ มีจุดดำนะฮะตามขอบมีร่องรอยดำๆน่าจะเป็น ลักเก่านะฮะ เก่า ทำต้นแขนนะฮะมีรอยแตกอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีดำๆอยู่ข้างในนะฮะก็เป็นเขาเรียกเส้นลักนะฮะ ซึ่งถูกปูน งอกไว้นะฮะงอกปิดไว้ นี่จุดแดงนะฮะจุดแดง นี่ตกแขนนะฮะ ตรงหน้าตักนะฮะตรงหน้าตัก นะฮะ นี่ตรงนี้มวลสารนะฮะ มีจุดสีวาวเงินเงินนะฮะหรือสีทองก็ไม่ทราบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโลหะนะฮะ เป็ดนี้ค่อนข้างจะ เราดูอย่างนี้เหมือนจะใหญ่สมควรนะแต่ความจริงก็ไม่ใช่ใหญ่มากนะฮะ อันนี้ก็มีจุดแดงนะฮะ มีสีแดงของเยื่อว่านคือเกสรดอกไม้ ว่าน108นะฮะ จุดดำนะฮะ เราก็ไม่อาจจะระบุชนิดได้ว่าเป็นอะไรนะฮะ เพียงแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เกสรดอกไม้ว่าน108นะฮะ นี่ก็เป็นมวลสารนะฮะ สังเกตพื้นผิวที่ต่ำลงไปนะเห็นไหมมีเราเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นนะฮะเห็นไหมแสดงเป็นการงอกของปูนนะฮะ นะครับต้องดูแบบนี้นะถึงจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระสมเด็จ นะฮะถ้ามีความเก่าก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ จะชมกันไปนะฮะศึกษากันไปนะครับ อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นทองคำนะฮะ เดี๋ยวเวลาเราซูมเข้าไปนะฮะจะเห็นผลึกแคนไซต์นะฮะ แล้วก็พวก มวลสารก็อยู่ข้างในเนื้อพระนะครับ นี่ตรงฐานนะฮะฐานสิงห์ นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้ลองแม่เหล็กนะฮะ ก็ไม่ดูดนะฮะ ก็ไม่ดูด แต่ว่าไม่ใช่วาระของเขาที่จะ มีแร่เหล็กมากมายนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมวลสารนะตรงนี้เป็นเม็ดนะฮะ อันนี้ฐานล่างสุดนะฮะ เราซูมไปใกล้ๆอย่างนี้จะเห็นจุดว่าแววสีของโลหะนะฮะ มีนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะฮะ ก็ เรื่องของผงตะไบเงินตะไบทองหรือแร่ทรายเงินทรายทองนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ครับ ของแบบนี้ถือว่าเป็นธาตุที่มีเขาเรียกเป็นแร่ธาตุชั้นสูงนะฮะ มีความเชื่อโบราณว่ามีอิทธิฤทธิ์ มีคุณวิเศษอยู่ในตัวนะฮะ เหมือนพวกคดต่างๆนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาตินะฮะ พระสมเด็จแต่ละองค์นะฮะ มวลสารต่างๆนะรวมถึงผงพุทธคุณนะฮะ ก็ทำให้พระสมเด็จมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ถ้าผู้ที่ได้ใช้บูชานะเป็นคนที่มีศีลมีสัตย์ นะ ก็ยิ่งทวีเขาเรียกอะไร ยิ่งชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะฮะ นี่เนี่ยเป็นจุดทองคำนะฮะอันนี้สีออกเป็นเขียวๆนิดๆนะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ นี่น่าจะเป็นทองคำเหมือนกันนะฮะ นี่สิ่งที่อยู่ในเนื้อพระนะฮะแบบนี้นะครับ เยอะนะฮะเยอะองค์นี้เยอะนะครับ นี่เป็นเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้สีแดงๆนะฮะ งดงามดี มีสองสถานนะฮะเพราะอาจจะถ้าไม่ใช่อิฐแดงก็พวกเยื่อว่านพวกว่านต่างๆนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังมองหา สิ่งที่ เป็นอัญมณีหินสีนะฮะ ยังไม่เจอเลย ไม่เจอ เราไล่ดูตาม พื้นผนังพื้นส่วนต่ำขององค์พระก่อนนะฮะ เพื่อจะเจออะไรดีๆ มีพวกว่านนะ จุดเงินนะเยอะไปหมดเลยนะฮะ ดูกันไปเรื่อยก่อนนะฮะ ดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก้อนดำๆเลยนะฮะมีส่วนนูนด้วยนะฮะน่าจะเป็นหิน พูดถึงเรื่องหินเนี่ยอาจจะเป็นหินจากดาวตกอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะเป็นได้นะ โบราณก็ถือว่ามีเรื่องของพุทธ มีคุณพิเศษนะฮะ จุดทองก็เยอะนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ มีการงอกลดหลั่นกันไปนะฮะ เพราะต่างคนต่างงอกนะฮะไม่ใช่งอกพร้อมกันทีเดียว ดังนั้นสีนะฮะ ก็ไล่เฉดไปนะมีสีเข้มสีอ่อนนะฮะไล่เฉดไป อันนี้ทองคำนะ ทองคำจะเห็นสุกใสสกาวออกเป็นสีทองนะฮะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ ถ่ายรูปนะฮะ นี่ก็ใช่อันนี้จุดสีเงินนะฮะสีเงิน นี่ตะปุ่มตะป่ำนะน่าจะเป็นดินนะฮะ น่าจะเป็นดินแดง ยังไม่เจออัญมณีนะฮะ ถอยหลังหน่อยนึงนะฮะ ให้ได้เห็นพื้นที่กว้างๆ เราไล่ไปตามซุ้มไปก่อนนะ ไล่ตามซุ้มไปก่อน รอยลักเก่านะฮะ หมดหาไม่เจอก็ไม่เจอนะอัญมณี นะฮะ มีแต่มวลสารชนิดอื่นนะฮะ อันนี้เราไล่ตามซุ้มมาครึ่งองค์แล้วนะฮะ ยังไม่เจอเห็นแต่จุดแดงจุดดำ นะจุดขาวนะฮะ พวกสีฟ้าสีเขียวอะไรยังไม่เจอนะครับ จะลงมาถึงฐานล่างแล้วนะยังไม่มีอะไรเลย ครับ อันนี้เป็นการบอกว่าพระสมเด็จนะฮะ แต่ละองค์แต่ละคกแต่ละวาระนี่ เรื่องมวลสารนี่จะไม่เหมือนกันนะฮะ เรื่องมวลสารนี่จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นมวลสารชิ้นหนึ่งนะไม่รู้อะไรนะฮะ เพราะนั้นอย่าไปซีเรียสนะฮะ ดูพระองค์สององค์ หรือ10 องค์ไม่ใช่เป็นตัวกำหนดว่าพระ จะแท้แบบนี้ทั้งหมดนะฮะ ยิ่งเอาพระองค์เดียวมาตัดสินนี่ถือว่าโอ้ไม่มีความคิดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นคนที่ นะฮะไม่เข้าใจวิธีการสร้างไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะออกเห็นแก่ตัวนะฮะ ว่าพระต้องเป็นแบบเขาแบบอย่างแบบนี้อย่างเดียวที่จะแท้นะฮะ พระแต่ละองค์นะ แม้กระทั่งเวลาพิมพ์นะฮะเวลาปั๊มพระเนี่ยองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนี่ย ไปเก็บคนละที่ก็แตกต่างกันแล้วฮะ องค์หนึ่งเก็บในที่ไม่โดนอากาศ เรียกว่าเก็บไว้ในหีบอีกองค์หนึ่งก็ เก็บบนหิ้งนะฮะก็แตกต่างกันแล้วนะฮะ นี่เป็นมวลสารนะฮะ เป็นพวก มงคลนะฮะ อาจจะเป็นหินพระธาตุหรืออะไร นะฮะ อันนี้เงินนี่อาจจะเป็นแร่เหล็กที่ฝังใน ไม่แน่ใจนะฮะ นี่เป็นเม็ดน่าจะเป็นโลหะ นะฮะ น่าจะเป็นโลหะไม่โลหะก็หินนะฮะ เม็ด อันนี้อิฐแดงแน่นอนฮะ ดินกำแพงนะฮะ องค์หนึ่งถ้าไปใช้เวลาดูแบบช้าๆละเอียดละเอียดก็เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะ อันนี้ ดูไปคุยกันไปนะฮะ แต่ก็อยากจะ ให้ดูทั่วองค์พระนะฮะ เพื่อเป็นการศึกษาไปในตัวนะฮะ นี่ก็เป็นหินชนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะ ดูว่าพระสมเด็จแต่ละแบบเนี่ย จะมีมวลสารอะไรกันบ้างแต่ที่เรา ดูกันมาเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อเจอสีฟ้าอยู่นิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับสีฟ้าอยู่นิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็โอเคถือว่าเจอแล้วนะฮะ จากที่เราดูพระกันมาหลายสิบองค์เนี่ย ไอ้หลักๆเลยนะคือจุดแดงจุดดำ จะมีทุกครั้ง ทุกองค์ ที่ดูนะฮะ อันนี้เป็นสีแดงๆนี่อาจจะเป็นดินก็ได้นะฮะเราก็ไม่ทราบ เพราะเนื้อเขากลืนกับเนื้อพระแต่ไม่ใช่เป็น อิฐกำแพงแน่นอนนะฮะ อาจจะเป็นเยื่อว่าน นะว่านที่มีสีแดงนะ เป็นเลื่อนะแสดงว่าเป็นอาจจะเป็นว่านนะฮะ แล้วก็ พระทุกองค์ที่เราดูกันก็มีลักษณะของปูนที่งอกนะฮะ ปูนงอก นะฮะ แม้กระทั่งหลวงพ่อทวดนะฮะบางรุ่นบางคกเนี่ยเป็นพระที่แก่ปูน นะฮะเนื้อท่านก็จะมีปูนแทรกเข้ามาเต็มไปหมด แทรกตามผิวพระเต็มไปหมดนะเราดูรู้เลยนะว่ามันเป็นขาวๆนะองค์พระสีดำแต่ว่า สิ่งที่ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะ นี่น่าเป็นทองคำนะตรงนี้ นี่เป็นเม็ด ทองคำในองค์พระก็มีหลายลักษณะนะฮะ เป็นผง นะ เป็นตะไบเป็นเม็ดอย่างนี้ก็มีนะฮะแล้วก็ ถ้าวาระไหนที่จงใจจริงๆเนี่ยก็เป็นพวกเป็นเศษเป็นก้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เวลาลงกล้องนี่จะเห็นเป็นชิ้นนะฮะเป็นชิ้น แล้วเหมือน บางชิ้นก็แบบเป็นม้วนๆนะเหมือนคล้ายๆเวลาเราเอากบใส่ไม้นะ แล้วไม้ที่เรากบที่ใส่ออกมาจะเป็นม้วนๆอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นม้วนโลหะทอง นะฮะ น่าจะเคย ผมก็น่าจะเคย ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วนะฮะ พระวาระพิเศษ อันนี้ส่วนที่ต่ำนะฮะเลยต้องปรับภาพปรับกล้อง อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวตามตัวหนังสือหรือเปล่าไม่ทราบ นะ เดี๋ยวก็ริมองค์ริมพระแล้วนะฮะ โอเคครับสรุปว่ามีสีฟ้าอยู่เม็ดหนึ่ง อีกชุดอยู่ก้อนหนึ่งอยู่จุดหนึ่งนะฮะ ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่พวกทองคำ นะฮะมีพวกหินดำ หรืออาจจะเป็นแร่เหล็กหรือหินอุกกาบาตนะฮะก็มีนะครับ การหยดน้ำยาก็โอเคนะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดดีฟองขึ้นเร็วมากนะฮะ สรุปว่าพระองค์นี้ก็ถือว่า เช็คด้วยน้ำยาเช็คกับแคนไซต์ก็ถือว่าผ่านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความเก่านะฮะมีการเปลี่ยนแปลงของทางกายภาพ เมื่อส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงก็เห็นชัดเจนนะฮะ มีสีสันฮะ การงอกของปูนนะ ฮะต่างเวลากันฮะ ดูได้จากสีที่ไม่เหมือนกัน นะฮะ ไม่ใช่เป็นสีที่โทนเดียวกันนะพระองค์ไหนที่เป็นสีโทนเดียวกันก็ให้ระวังว่าเป็นพระที่ทำขึ้นมานะฮะ พระตามธรรมชาติจะ สีเขาจะแตกต่างกันนะฮะ ก็สรุปว่าพระองค์นี้ก็ถือว่า ขึ้นคอบูชาได้สบายใจนะฮะและเป็นที่สำคัญนะฮะ ในวาระที่สร้างเป็นภาษาจีนเนี่ยก็อย่างน้อยก็ว่าบ่งบอกถึงเรื่อง โดดเด่นในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรืองนะความมั่งคั่ง ในด้านของการค้าการขายนะครับสวัสดีครับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ